สวัสดีค่ะนี่กับพบกับช่องลีน่า lena makeup อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะลีน่าทำ challenge กับเพื่อนอีกแล้วนะคะ เป็นกลุ่มปังไม่ไหว คือเป็นกลุ่มแก๊งเพื่อนสาวต่างๆของลีน่านะคะ คือเรามี challenge ในการทำแต่งหน้าเจ็ดสีนะคะต่างๆเนาะลีน่าก็เลยได้รับโจทย์เป็นสีเหลืองนะคะ วันนี้ก็จะมา create look แต่งตาแต่งหน้าทุกอย่างสีเหลืองนะคะ โอเค จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อันนี้หน้าลงมาร์กหน้ามาแล้วนะคะ จะเห็นว่าหน้าค่อนข้างจะมีความฉ่ำเนาะ เดี๋ยวเรามาลง primer นะคะ วันนี้ใช้เป็นของ True Face นะคะ Hangover three in one Setting Spray นั่นเอง แต่ตัวนี้เป็น primer ได้ด้วยนะคะ วันนี้ลีน่าได้เครื่องสำอางนะคะว่าจาก Ras Cosmetic นะคือเขาส่งมาให้ลองเล่น จริงๆวันนี้ก็จะลองหลายๆเครื่องสำอางที่เขาส่งมาให้แล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้ลองนะคะ ก็มี สาม สีด้วยกันนะคะ อันนี้เป็น Ras Cosmetic Magic Foundation Stick นะคะ มีสี ยี่สิบเอ็ด นะคะ Ivory นะคะ ยี่สิบสอง Fair ยี่สิบสาม Biscuit นะคะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่าลีน่าเหมาะกับใช้สีอะไร อืมคิดว่าสี Ivory นี่เอามาทำไฮไลท์ไหม มันใช้ยังไง อ๋อ หมุนขึ้นมา แล้วก็รอเนื้อรองพื้น อู้ นี่ พอหมุนไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะออกมาอย่างนี้ โอเค Ivory นี่ว่าจะเป็นสีที่ลงไฮไลท์นะคะ เดี๋ยวมาดู Fair ก่อนว่าเราอาจจะได้ใช้ Fair นะ ยี่สิบสอง อ่ะ ใช้เวลาหน่อยนะในการแบบเปิดใช้ใหม่ เดี๋ยวน่าจะ swatch สีให้ดูนะว่าสามสีเขาต่างกันยังไง อ่ะ อันนี้ก็คือสีรองพื้นของเขาทั้งหมดนะคะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะ ทุกคนว่าไง ได้คิดว่าน่าจะได้ใช้ ยี่สิบสอง นะ เพราะว่า ยี่สิบสาม เนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีความน้ำตาลเข้มเกินไปสำหรับผิวลีน่านะ คือถ้า ยี่สิบสอง ได้ ยี่สิบเอ็ด คือไฮไลท์ ยี่สิบสาม คือจะเอามาทำ contour เลยไง เออ แต่นี่คิดว่า ยี่สิบสอง ได้ หัวรูดอะเดี๋ยวนะ โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วมันหลุดออกมา ขอเอามาอย่างนี้เลยแล้วกัน อืมแต่เนื้อรองพื้นดีอยู่นะเนี่ย มีความปกปิดสูงเลย แตะไปก็คือแบบว่าเป็น full coverage เลยอะคือนี่คิดว่าน่าจะไปแบบใจร้อนบีบมันออกมาเยอะมันเลยแบบปลิ้น เฮ้ย ตอนแรกไม่ได้คาดหวังว่าจะว้าวว่าจะดีขนาดนี้นะเนี่ย งงปุดๆไปเลยมาลงคอด้วย รอยอะไรมีก็ถมไปนะคะอุ้ยปังมาก ปังจริงๆอะดู before after เออว่ะดีอะคือไม่จำเป็นจะต้อง layer เยอะหลายรอบเลยนะคะ pigment นั่นสุดๆไปเลย แล้วก็ตัวที่เขาทำมาให้เป็น stick อย่างเงี้ยใช้แอบใช้ยากนะ คิดว่าถ้าเขาแบบทำแพ็กเกจให้เป็นขวดปั๊มปกติ ก็อาจจะเข้าใจแบบไอเดียเขาก็คือแต้มๆลงแล้วก็ใช้ตัวฟองน้ำเกลี่ยเลย อาจจะแบบง่ายสำหรับคนที่แต่งข้างนอกแต่ว่าสำหรับตัวนี้หน้าถ้าเป็นขวดอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะเราก็ไม่ได้ติดตรงนั้นอยู่แล้วนะ รู้สึกว่าใช้ง่ายกว่า แล้วคือเนื้อรองพื้นดีสุดๆไปเลย อาจจะติดแค่เรื่องแพ็กเกจนะจ๊ะ แล้วแบบมาเป็นรองพื้นโทนเหลืองด้วยนะ คือถึงผิวจะสว่างขนาดไหนก็ไม่ทำให้หน้าเราเนี่ยดูลอยมาก อ่ะ อันนี้ก็เป็นงานผิวนะคะ เดี๋ยวเนี่ยใช้เบอร์ยี่สิบสามมาทำ contour แล้วก็เบอร์ยี่สิบเอ็ดมาทำไฮไลท์นะจ๊ะ คือตอนแรกก็แบบเตรียมคอนซีลเลอร์มาเพราะคิดว่าเขาอาจจะแบบไม่ได้ปกปิดเนาะ สรุปปกปิดสุดๆ เอ้ย รู้แล้ววิธีใช้ง่ายๆ เอาออกมาแล้วก็เอามาเกลี่ยพักไว้บนหลังมือเนี่ย อ่ะ ได้เหอะ หรือว่าสีเมื่อกี้มันมีความเข้มข้นแบบว่า อันนี้มันดูมีความเนื้อ smooth มากกว่าแฮะ ไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมคะ รู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะเนี่ย น่าจะเป็นรองพื้นที่หยิบมาใช้บ่อยขึ้นวันนี้ตัวนี้คือตัวนี้ไม่เหมาะกับคนที่ต้องการผิวสบายนะเพราะว่าเนื้อมันค่อนข้างที่จะแอบหนักเลยนะเหมาะกับคนที่ชอบงานปังออกงานหนึ่งสองสามแบบสับ มาลง contour นะจ๊ะใช้เป็นสีนี้จะเป็น contour feel ธรรมชาตินะเพราะสีเขาไม่ได้อมเทาอันนี้มันก็สำหรับคนผิวแทนมากๆคนผิวแทนมากๆก็ใช้ได้นะเนี่ยจะได้ feel ธรรมชาติมากๆคือถ้าใครผิวขาววันนี้แล้วลงสีนี้นะว่าโอเคเลยแต่สำหรับหน้ามันคือมันได้ความธรรมชาติพอมันดูแบบเป็นเงาหน้าจริงๆนะเพราะว่าสีมันไม่ได้ห่างกับสีผิวลีน่ามากไงเอาจริงๆมันก็สะดวกนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็สะดวกใจในการใช้ฟองน้ำเกลี่ยมากกว่าอยู่เนี่ยสุดๆไปเลยค่ะคิดว่าน่าจะมีความแอบหยาไหมเพราะว่าเนื้อมันหนักอะอ่ะเหมาะกับงานแบบนางโชว์เนาะ แอบเอาสีขาวสุดมาไฮไลท์ย้ำอีกรอบนะโอเค อ่ะงานผิวรองพื้นก็ประมาณนี้ค่ะจะบอกว่าโอเคเลยนะคุณภาพแบบปกปิดเนียนกริบแต่ว่าเรียกว่ามันจะมีความหนาถ้าใครแบบไม่ชอบ feel หนาก็คือตัวนี้ไม่ได้ตอบโจทย์นะคะแต่ว่าคนที่ชอบการปกปิดอะไรอย่างเงี้ยผิวแบบแน่นๆอ่ะอันนี้ที่สุดอ่ะต่อมานะคะมาจากแบรนด์ บี วาย นะคะ Jelly Blush Blush on Jelly เนื้อเจลลี่แบบเป็นเนื้อแป้งติดทน สิบสอง ชั่วโมงนะคะอุ้ยอ่ะอันนี้อันนี้ใช้เป็นสีครีมพีชนะคะคือจริงๆมีเครื่องสำอางที่ยังไม่ได้เปิดใช้แล้วแบรนด์ส่งมาไว้ค่อนข้างมีหลายตัวเหมือนกันนะแต่เริ่มทยอยเอามาใช้แล้วเก็บไว้ก็บูดอันนี้เป็นสีแบบออกส้มๆพีชพีชนะคะอ่ะสีก็เป็นอย่างนี้นะคะแต่ไม่ได้เข้มมากเนาะแต่ทำไมเขาบอกว่ามันเป็นเนื้อเจลแต่ตัวนี้น่าลองแล้วถูแล้วมันรู้สึกว่ามันก็เป็นเนื้อครีมแฮะไอเนื้อฝุ่นเนาะแอบมีขุยๆด้วยหรือว่าเราต้องถูเอาข้างหน้าบัชออกก่อนโอเคมาเดี๋ยวลอง อ๋อ ได้ไหมได้อยู่ขอเอาถูช่วงนี้หน่อย เออวันนี้รู้สึกว่าแขกอะไรมาใช้มันก็ไม่เฟลหมดเลยรู้สึกว่าวันนี้โชคดีที่ไม่เฟลขอต้นจมูก อ่าสีมันก็อาจจะแบบไม่ได้ชัดมากนะแต่เดี๋ยวเราก็จะมาลงแบบฝุ่นอีกทีนึงแล้วกันอ่ะต่อมาเดี๋ยวขอเซตแป้งนะคะชั้นนี้ใช้เป็นของเบนไนนะสีบาบาน่าอันนี้ไม่ใช่ของใหม่ กัน fall out ต่างๆนะคะอันนี้อัดไว้เลยเพราะตัวรองพื้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเนื้อที่จะเข้มข้นนะคะเพราะฉะนั้นอัดเลยจ้า เบคไว้อย่างนี้เนาะเขียนคิ้วนะคะใช้ที่เขียนคิ้วของคอสลุกทั้งคู่นะตัวฝุ่นก็ของเบาอัพเหมือนเดิมนะคะแล้วก็อันนี้เป็นแบบเจลนะคะอันนี้คือตำนานที่สุดคิ้วก็จะปังหน่อยละกันวันนี้ เดี๋ยวเราก็เอารองพื้นสีอ่อนมาเก็บขอบคิ้วของเราเนาะ มันก็จะแบบคมแบบสุดๆไปเลย เดี๋ยวขอไปเขียนอีกข้างหนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวมาสอนแต่งตากัน อ่ะอันนี้เราก็ได้ตาข้างหนึ่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะมาเรามาเริ่มแต่งกันเลยดีกว่าลุคนี้ไม่ได้ยากมากเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเรามาลงเบสตานะ palette วันนี้นะคะใช้เป็นของ Shade ทูนะคะ Sunlight นะเพราะว่าสีเขาจะแบบเป็นโทนเหลืองๆเลยเดี๋ยวสีแรกนะคะเราใช้สีนี้ มา cut crease นะคะทั้งเบ้าเลยเป็น area ใหญ่ๆ cut ให้รอบดวงตาเลยนะคะมาถึงใต้ตาด้วย cut เข้มๆไปเลย ต่อมานะคะก็ใช้สีส้มอิฐนะคะ cut เบ้าให้ลึกลงไป แล้วก็ใต้ตา แล้วก็ cut เบ้านะคะด้านในนะคะเราจะไม่ cut ฟุ้งออกไปด้านนอกเหมือนสีแรกนะ โอเคเราก็จะได้เบ้าด้านนอกออกมานะคะขอเชื่อมระหว่างนี้ก่อน โอเคเราจะได้เบ้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะต่อมาเราจะมาใช้คอนซีลเลอร์หรืออะไรก็ได้นะคะกลบนะคะตรงนี้อ่ะกูอาจจะงงเดี๋ยวทำให้ดู อ่ะเราก็ได้เป็นมาประมาณนี้นะคะ คราวนี้เราก็ได้เป็นตรงกลางมานะคะเพราะเดี๋ยวเราจะมาใส่สีเหลืองกับสีขาวนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาสีส้มนะคะที่เราคัดเนี่ยกินเข้ามาหน่อยแบบโดยวางแปรงเป็นแนวเฉียงนะ อ่าต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะมาลงสีเหลืองนี้เลย นี่ อ่ะก็ได้มาประมาณนี้นะขอเบนเบนเขาให้เข้ากันก่อน อ่ะต่อมาเป็นสี shimmer นะคะเราใช้เป็นสี shimmer ที่เป็นสีขาวอย่างนี้เลยนะมาทาบริเวณช่วงที่เราเว้นไว้ เห็นไหมว่าตรงตาล่างกับตาบนนะคะเราก็จะเชื่อมสีเดียวกันนะอ่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะต่อมาเราก็จะมากรีดอายไลเนอร์กันอายไลเนอร์นะคะนี่ใช้เป็นของเจ้านางนะ ก็เดี๋ยวจะดัดขนตาแบบคาร่าแล้วก็ติดขนตาปลอมนะคะ ขนตาของ Envision นะคะเบอร์ศูนย์สาม อายไลเนอร์นะคะ โดยด้านล่างเนี่ยน่าจะใช้เป็นอายไลเนอร์สีขาวนะ เพื่อแบบเปิดแบบให้ตาข้างล่างเนี่ยดูกลมโตมากขึ้น แล้วก็เขียนอายไลเนอร์นะคะด้านใน อ่ะ ตาก็ได้เป็นประมาณนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาปัดแป้งออกนะคะ ที่เราเบรกไว้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาลง contour แบบฝุ่นนะคะ ใช้เป็น Kat Von D เหมือนเดิม อะไรเธอ ในดั้งนะคะ ใช้สีอ่อน มาก็ลงไฮไลท์นะคะ ใช้เป็นของมิลเล่นะ เรจาดิโลสนะคะ สีเบอร์ศูนย์เจ็ด มันจะมีความแบบนวลๆ เอ้า แล้วร้องอะไรขนาดนั้น เอ้า ตัวนี้ไฮไลท์เขาก็จะไม่ได้แบบว่าพุ่งเวอร์อะไรขนาดนั้นนะคะ จะมีความแบบนวลๆ แล้วก็ blush on นะคะ ใช้เป็นรุ่นเดียวกันค่ะ นี่เบอร์ศูนย์หนึ่ง แล้วสีเป่านี้นะคะ จะใช้เป็น Ras เหมือนกันนะคะ เป็นลิปที่เขาว่าถูแล้วสีมันจะเปลี่ยนนะ อันนี้ใช้เป็นสี Rare or Dream นะคะ คือสีตอนแรกอะมันก็จะเป็นสีแบบชมพูนมแบบนี้ใช่ไหม แต่พอถ้าเราถูอะมันก็จะมีความเข้มขึ้นเห็นปะ คือไงเราต้องถูยังไงอะ อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ ก็คือหวานเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอากลอสนะ มาทาทับอยู่ดีนะ เราจะผสมเขาให้เข้ากัน เออดู ค่ะแล้วดูมีสุขภาพที่ดีมากคือ <coughs> โอ้ย จริงๆน่าจะไม่ค่อยถูกใจสีปากนี้เท่าไหร่เลยนะ เดี๋ยวขอคนดูซิว่ามีอะไรให้เล่นบ้าง เพราะว่าเขาส่งมาให้เยอะมาก ลิปแบบทั้งกล่องเลยอะ หรือว่าจะลองน้ำตาลน้ำตาล ลองสีนี้ อุ้ยนี่สีว่า I say yes เฮ้ยสีนี้ดีกว่า อ่ะสรุปจบที่สีนี้ค่ะ I say yes นะ เนื้อเขาจะ gloss pigment ก็คือแน่นสุดๆไปเลยจ้า เออ โอเคเลยนี่เดี๋ยวเราจะมา setting spray นะคะ ด้วย Urban Decay นะจ๊ะ ที่สุดในโลก อ่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้ววันนี้เดี๋ยวน่าจะบอกว่าลีน่าจะจิกวิกคือเดี๋ยวน่าจะไปบ้านเพื่อน คือคือ Morgan Next Lake ของเรานั่นเองนะคะ ให้เพื่อนใส่วิกให้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงก็พูดจบคลิปวันนี้เลยละกัน เพราะว่าเดี๋ยวไปบ้านเพื่อนไม่ได้ถ่ายแล้วนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ จะได้มีแรงผลักดันในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู finish look กันเลยค่ะ